สำนักงานเกษตรอำเภอป่าพยอม เสนอข่าวเด่นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบสอง พฤศจิกายน นายชาญชัยเพชรคง เกษตรอำเภอป่าพยอม มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอป่าพยอม จัดเวทีชุมชนครั้งที่หนึ่ง โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ณ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวตำบลป่าพยอม โดยมีเจ้าหน้าที่กลุ่มอารักขาพืช นำโดยนางสุดใจเกลี้ยงสง หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุง พบปะกับผู้เข้าร่วมโครงการ เพื่อได้ตระหนักถึงความสำคัญ และสร้างความรู้ความเข้าใจ เรื่องการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์ สามารถลดต้นทุนและสร้างมูลค่าเพิ่มได้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน นายชาญชัยเพชรคง เกษตรอำเภอป่าพยอม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอป่าพยอม จัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้โครงการ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก กิจกรรมการพัฒนาเกษตรกร โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้นำ มีนางเกษรทองคำ ประธานสพกอำเภอป่าพยอม เป็นวิทยากรให้ความรู้การทำเกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ การปรับปรุงบำรุงดิน และการกำจัดศัตรูพืช พร้อมทั้งสาธิตการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ณ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มไม้ผลบ้านใสเลียบ สพกเครือข่าย หมู่ที่ห้า ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง